ทุกปี ฝุ่น PM 2.5 และควันไฟจากการเผาในพื้นที่การเกษตรสร้างผลกระทบร้ายแรงต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม แต่รู้หรือไม่ เรามีทางเลือกที่ดีกว่าการเผา การเผาฟางข้าว เศษใบอ้อย หรือวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร อาจดูเหมือนเป็นวิธีจัดการที่ง่าย แต่แท้จริงแล้วมันทำลายดิน สร้างมลพิษทางอากาศ และเพิ่มปัญหาฝุ่น PM 2.5 ที่กระทบทั้งชุมชนและตัวเราเอง ทางเลือกที่ดีกว่า คือการจัดการเศษวัสดุอย่างสร้างสรรค์ เช่น การไถกลบ ช่วยเพิ่มอินทรียวัตถุให้กับดิน การทำปุ๋ยหมัก เปลี่ยนเศษวัสดุเป็นปุ๋ยคุณภาพดี การแปรรูป นำเศษวัสดุไปผลิตเป็นพลังงานชีวมวล หรือวัสดุชีวภาพอื่นๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น เครื่องอัดฟาง และเครื่องเก็บเศษวัสดุ สามารถช่วยเกษตรกรลดงานและเพิ่มรายได้ เมื่อหยุดเผา ดินมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น สุขภาพของเราดีขึ้น เพราะอากาศสะอาด และยังช่วยลดโลกร้อน การหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร ไม่ใช่แค่เรื่องของเกษตรกร แต่เป็นเรื่องของเราทุกคน มาเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันนี้ เพื่ออากาศที่สะอาดและโลกที่น่าอยู่ขึ้น หยุดเผา เพื่อเรา เพื่อโลก